สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เอ็น บี ที News ภาคเช้าสุดสัปดาห์นะคะ วันนี้เราพบกันเช้าวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับคุณอาคีระกิจธนโสภา และดิฉันนิชาเดชศรีหธนานนท์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง สอง ทู เอช ดี และคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Live NBT ทู HD ด้วยนะครับ ใครอยู่พื้นที่ไหนสถานการณ์เป็นอย่างไรร่วมพูดคุยร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับข่าวเช้าวันหยุดของเราแบบนี้ยังคงเข้มข้นมีหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดข่าวแรกในเรื่องของการบ้านการเมืองกันสักหน่อยยังคงไม่จบนะครับสำหรับเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเช้าวันหยุดแบบนี้มาติดตามเรื่องเก้าอี้ของประธานสภากันหน่อยที่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ลงตัวนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลคือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมามีกระแสว่าเพื่อไทยยอมถอยแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีกระแสข่าวมาบอกว่าถ้าเกิดคุณพิธาเนี่ยไม่ได้รับการโหวต
ค่ะ
ไม่เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจะต้องมีการยกย้ายให้ทางเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นแกนนำแทน
อา ค่ะ
ล่าสุดทางแกนนำพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาปฏิเสธข่าวในเรื่องนี้นะครับบอกว่า
ใช่ค่ะ
จะต้องไปรอกันวันที่สองที่จะมีการคุยในระดับแกนนำพรรคที่จัดตั้งร่วมรัฐบาลนะครับจนตอนนี้เนี่ยก็เกิดกระแสข่าวนะครับว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลอาจจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวแล้วก็อาจจะต้องเสียเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้พรรคเพื่อไทยล่าสุดเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมายืนยันนะครับว่าเพื่อไทยพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลและก็ผลักดันนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
อืม ค่ะ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็เปิดเผยว่าไม่รู้ว่ากระแสข่าวที่มีการพูดที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเนี่ยมันมาจากไหนคือคุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นการปล่อยข่าวมากกว่าย้ำว่าเพื่อไทยเนี่ยมีแผนเดียวคือสนับสนุนพรรคแกนนำแล้วก็สนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ซึ่งพอคุณหมอชลน่านพูดแบบนี้เนี่ยก็ไปสอดคล้องนะครับกับนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยคือคุณเศรษฐาเนี่ยมองว่าไอ้เรื่องราวที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่กระแสข่าวนะครับขอให้รอฟังข้อเท็จจริงจากหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเพื่อไทยรวมถึงฝ่ายเจรจาก่อนคือคุณเศรษฐาเนี่ยออกตัวว่าคุณเศรษฐาเนี่ยอยู่ในคณะทำงานไม่ได้อยู่ในคณะเจรจานะครับซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ยึดมั่นในหลักการฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือทำงานร่วมกันแล้วก็มั่นใจเรื่องตำแหน่งประธานสภาจะจบลงได้ด้วยดีครับไปฟังเสียงคุณเศรษฐากันหน่อยครับ
ก็คงมั่นใจว่าเดี๋ยวเรื่องประธานสภาก็คงออกมาได้ดี นะครับ ทุกคนก็ happy แล้วก็เปิดสภาที่สาม เรื่องประธานที่สี่ใช่ไหมครับครับ
แต่มันมีรายงานว่าเพื่อไทยยอมให้ตำแหน่งประธานสภาเพื่อที่จะแลกถ้าเกิดว่าคุณพิธาไม่สามารถผ่านด่านสวได้ จะตกเป็นฝ่ายเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
แหล่งข่าวใช่ไหมแหล่งข่าวใช่ไหมฮะไม่ไม่คอยคอยฟังจากเพื่อไทยดีกว่ามั้งคอยฟังจากท่านหัวหน้าหรือท่านเลขาเป็นคนแถลงดีกว่า หรือคนไปเจรจาคอยแถลงดีกว่า
ส่วนทางด้านของพรรคเพื่อไทยนะครับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็เชื่อว่ากระแสข่าวดังกล่าวนี้เนี่ยไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยหรอกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังรอนัดเจรจาอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งโดยก่อนวันที่สองกรกฎาคมซึ่งเป็นวันประชุมหัวหน้าพรรคแปดพรรคเนี่ยก็น่าจะได้ข้อสรุปร่วมกันนะครับนอกจากนี้ก็มั่นใจว่าหากแปดพรรคยังคงผนึกกำลังกันอย่างแน่นหนาแบบนี้ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการโหวตประธานสภาและขอให้เชื่อมั่นแกนนำพรรคและสสทั้งแปดพรรคในการโหวตแม้จะมีการเสนอชื่อแข่งจากอีกขั้วหนึ่งก็ตามครับ
ผมคิดว่ามันเป็นข่าวลือไปต่างๆนานานะครับผมคิดว่า เดี๋ยวรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับเรื่องเรื่องแบบนั้นบางทีมันก็ มีการพูดไป โดยที่ไม่ได้อิงกับข้อเท็จจริง นะครับในวันที่สองใช่ไหมครับวันในวันที่สอง คงคงไม่ได้คุยกันวาระนั้นนะครับคงจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดประชุมสภาแล้วก็การเลือกประธานสภานะครับ คือกระบวนการเรื่องการแบ่งงานกันทำในรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเราก็ดำเนินการไปอยู่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ โอ้ไม่กังวลหรอกครับไม่กังวลหรอกครับคือคือ คือตอนนี้เนี่ยระหว่างขั้วเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อยเนี่ยมันห่างกันเยอะนะครับดังนั้นถ้าแปดพรรคนะครับผนึกกำลังกันแน่นเนี่ยมัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะพลิกนะครับ
ถ้าเกิดฟังจากคุณชัยธวัฒน์เนี่ยก็เดาว่าน่าจะรู้เรื่องก่อนวันที่สองนะคือถ้าเกิดฟังอย่างนี้นะครับส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็เลขาธิการพรรคประชาชาตินะครับก็ระบุว่าทั้งพรรคก้าวไกลและก็พรรคเพื่อไทยยืนยันกับผู้บริหารของพรรคที่ประกาศจัดตั้งรัฐบาลนะครับว่าเรื่องของประธานสภา
เขาได้ยืนยัน
น่าจะมีความชัดเจนก่อนวันที่สองกรกฎาคม
โดยกับแปดพรรค ผู้บริหารพรรคว่า
ซึ่งก็ย้ำว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีครับเอาไปฟังเสียงคุณทวีหน่อยครับ
ในเรื่องประธานสภา ทั้งพรรค เพื่อก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาได้ยืนยัน โดยกับแปดพรรคกับผู้บริหารพรรคว่า ในเรื่องประธานสภาเนี่ยทั้งสองพรรค ได้ยืนยันว่าก่อนจะถึงมีการประชุมวันที่สองซึ่งจะประชุมในวันอาทิตย์เนี่ย ทุกอย่างจะจบด้วยดี
ทางด้านของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวคือผู้สื่อข่าวเนี่ยถามถึงบุคคลที่พรรคก้าวไกลเสนอในตำแหน่งประธานสภานะครับก็คือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสจากพิษณุโลกคือส่วนตัวของคุณชัยวุฒิเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นตัวตึงไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคนที่เป็นตัวตึงหรือว่าสู้ให้พรรคมากๆพอมาดำรงตำแหน่งประธานสภาจำเป็นอาจจะต้องลดบทบาทลงต้องมีความเป็นกลางต้องประสานงานกับทุกพรรคดังนั้นประธานสภาต้องมีบารมีมีวุฒิภาวะพูดคุยกับทุกพรรคการเมืองได้ครับ
จากที่ดูในข่าวนะครับพรรคก้าวไกลก็เสนอคุณปฏิพัฒน์ ซึ่งเท่าที่ผมดูก็จะดูตึงไปนิดนึงนะคือผมว่าคนที่เป็นลักษณะตัวตึงหรือคนที่จะมาสู้ให้พรรคมากๆเนี่ย พอเป็นประธานสภาก็ต้องลดบทบาทลงไปนะฮะเพราะประธานสภาเนี่ยมันจะเป็นประธาน ของที่ประชุมต้องเป็นกลางนะครับอันดับแรกสองคือต้อง ประสานงานกับทุกพรรค เพราะเวลาพรรคการเมืองสมาชิกอาจจะมีข้อตกลงบางอย่างที่ไม่ลงตัวในการประชุมก็ต้องประสานงานอ่ะต้องมีบารมีต้องมี วุฒิภาวะในการที่จะคุยกับทุกพรรคได้เพราะนั้น ก็ให้คิดเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้นะครับ
คิดว่าการประสานงานมันจะทำให้มีปัญหาอะไรไหมคะในสภา
ก็ยังไม่เกิดยังไม่รู้นะแต่ว่าผมก็มองแค่ว่าดูจาก แนวทางที่ ที่เป็นอยู่ในอดีตแล้วกันนะครับ เพราะถ้ามันตึงเกินไปมันก็อาจจะทำงานกันยากนะครับ
ไปดูทางฝากฝั่งของภูมิใจไทยกันหน่อยนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าขอดูรายชื่อแคนดิเดตที่แต่ละพรรคจะเสนอขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยค่อยหารือกันที่รัฐสภาเรื่องนี้ไม่ใช่อุปสรรคอะไรแล้วในขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีพรรคการเมืองใดมาขอเสียงโหวตสนับสนุนประธานสภาจากทางพรรคภูมิใจไทยนะครับอันนี้เป็นข้อความจากคุณอนุทินนะครับว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะต้องรอพูดคุยกันในวันที่สี่กรกฎาคมซึ่งเป็นการประชุมนัดแรกของรัฐสภานี้นะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็คือ สอง กรกฎาคมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการประชุมหัวหน้าพรรคร่วม แปด พรรคก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญออกมาให้ติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับ